นี่เป็นเกมของทางจีนกันนะ มาดูกันว่ามันจะมาอีกสักแค่รอบไหน เป็นเกมที่แบบจบเร็วแล้วก็มันมาก โอเค ไปดูกันเลยว่าจะมีฝาแฝดของเราไหมโอ้ มีฝาแฝดอยู่ด้วยนะในเกมนี้ โอเค ฉากที่เดิมน่าจะมีการเล่นที่โหดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราเริ่มพอจะเล่นไปแล้ว โอเค ไปกันเลย สิ่งแรกที่เราพบก็คือมนุษย์คนหนึ่ง โอ๊ยทำไมมันเล่นเก่งอะไรแบบนี้วะ โอ๊ยเดี๋ยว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 เกือบโอ้โห ไม่อยากให้เราได้เดินสักเท้าหนึ่งเลยละลายละ รอเกิด โอเค พอเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องมาหา อุ้ยมาดุส มันคือเล่นโหดเทนี่พ่อใหญ่อนิเมะ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงหัวแม่ง เฮ้ ขอชุบเลือดตรงนี้ก่อนได้ปะ ไม่ได้อะดูเลือดจะหมดแล้วอีกนิดเดียว ขอเลือด โอเค เอาแสดงว่าทุกครั้งที่เราได้เลือดก็ไม่ได้แปลว่าจะเต็มหลอดตลอดไปสินะ ขอโดดไปแป๊บนึง เอ้ยมนุษย์ สวยงาม พยายามหาที่หลบให้ได้ด้วยเรา ชึบ สวย มันโยนระเบิดมาเฮ้ยตรงนี้ไปเก็บ ตรงนี้จะมีคนไหม มันเห็นนะด้านบนไม่รู้ เฮ้ย ต้องระวังให้ดี เฮ้ย ด้านข้างอะด้านข้าง ตรงนี้เหมือนมันจะไปได้นะ ไปได้ก็บ้าแล้ว เอ้ย เราอยู่ด้านหลังพวกนายเองหวัดดี โอ้ นายคนนี้นี่เองที่ฆ่า เกือบไม่รอด เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้น มันจะมีที่ไหนได้บ้าง อุ้ย ไอ้นี่มันเลือดถึกเยอะมาก สวย เอ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ เอ้ย ของเราอีกกี่ตัววะ5ตัวเอง ต้องทำให้ได้ครบ12อันนี้คืออะไรอะ เก็บได้ไหม โอ้ ไม่น่าโง่เลยเนาะ โอ้ ถ้ารู้ว่าเป็นระเบิดก็ไม่ควรเข้าไปนะคราวหน้า โอเค จะจดจำไว้ เดี๋ยวไปลบกันเถอะ ตรงนี้มีเลือดให้เก็บได้อยู่ เฮ้ย หมอนี่มันเลือดเยอะมากเลยนะ เก็บไปอีก1ตัวจ้า เฮ้ย ด้านล่าง ด้านล่าง เฮ้ย ด้านข้างแน่เลยวะ เอ้ย จริงด้วย อย่าพึ่ง เฮ้ย แต่หญิงนี่เขาเล่นเก่งเหมือนกันนะเรา เฮ้ย อีก3ตัวเอง เอ๊ะ หรือว่า4ตัววะ สี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเธอ เหลือเวลาอีก2นาทีเองอะ เอาไว้หมอดีที เฮ้ย ด้านข้างตรงนั้น เราไม่ปล่อยเธอไว้หรอก เอ้ย มันมาจากด้านข้างอีกตรงหนึ่งปะ โอ้ย อีกสามตัวเอง ขอโอกาสที อีกคนที่สองมันก็เริ่มไล่มาแล้วว่ะ ต้องใจเย็นไว้ก่อน คือแบบเขาเล่นโหดมากเลยจังหวะนี้ ฆ่าเราเหรอ ฆ่าเราเหรอ เอ้ย ไอหมอนั่นน่ะ เออ เดี๋ยว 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 เกือบไม่รอด ไปเก็บยาก่อนแป๊บนึง อุ้ย คือมันจะรีบพากันมาทำไมวะ เลือดก็ยิ่งไม่มีอยู่เดีย เฮ้ย ด้านบน ด้านบน เดี๋ยวมันจะเห็นด้านข้าง จริงด้วย นี่เจออัลติไปสักหน่อย เฮ้ย ด้านบนตรงนั้นเลือดน้อยอยู่ เอาได้ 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 เออ จบ จบเกมภายใน 3 นาทีโดยประมาณ